ในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ซึ่งชีวิตชาวบ้านผูกพันกับสายน้ำมาตั้งแต่อดีตเมธาวดีและเมธาวลัยสองพี่น้องต่างมารดาเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่มีกิจการเรือโดยสารเป็นของตนเองพ่อของพวกเธอมีฐานะมั่นคงและเป็นที่นับถือในหมู่บ้านแต่เรื่องราวความรักที่ลับลมคมในของเขากับหญิงสาวสองคนได้สร้างความเจ็บปวดให้กับลูกสาวทั้งสองที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมธาวดีผู้เป็นพี่สาวเติบโตขึ้นมาอย่างสง่างามมีใบหน้าสวยคมดวงตาแข็งกร้าวแต่แฝงไว้ด้วยความเศร้าเธอถูกเลี้ยงดูโดยแม่แท้ๆของตนที่เป็นคนขยันและมักยึดถือในความมั่งคั่งและความสำเร็จเมธาวดีถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าความรักที่แท้จริงต้องมาพร้อมกับความสำเร็จและความมั่นคงเธอจึงตั้งใจจะใช้ชีวิตอย่างดีเลิศเพื่อให้พ่อภูมิใจในตัวเธอ เมธาวลัยน้องสาวคนละแม่ของเมธาวดีเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างแม้เธอจะอ่อนโยนและมีจิตใจดีแต่เธอก็ถูกแม่แท้ๆของตนที่เป็นคนบ้านนอกและเรียบง่ายสอนให้รู้จักพอใจในสิ่งที่ตนมีเมธาวลัยไม่คาดหวังอะไรจากชีวิตมากมายเธอเพียงแค่ต้องการความสุขที่เรียบง่ายและมีความสุขกับสิ่งที่เธอมี การที่ทั้งสองพี่น้องต้องมาอยู่ร่วมกันในบ้านเดียวกันที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งจากมารดาทั้งสองทำให้ชีวิตของเมธาวดีและเมธาวลัยเต็มไปด้วยความตึงเครียดและการเปรียบเทียบเมธาวดีมักมองน้องสาวว่าอย่างเมธาวลัยด้วยสายตาเย็นชาเพราะเธอคิดว่าเมธาวลัยเป็นตัวแทนของความอ่อนแอและความล้มเหลวในขณะที่เมธาวลัยมองพี่สาวของเธอด้วยความเคารพแต่ก็แฝงด้วยความหวาดกลัวที่จะต้องถูกเปรียบเทียบอยู่เสมอ ภาคในชายหนุ่มผู้กุมหัวใจสองพี่น้อง ภาคในเป็นหนุ่มนักเดินเรือที่เพิ่งย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ไม่นานเขามีหน้าตาหล่อเหลาดวงตาคมกริบ และมีรอยยิ้มที่อบอุ่นเขาเป็นคนเงียบขรึมแต่เปี่ยมด้วยเสน่ห์ที่ยากจะปฏิเสธได้ทุกครั้งที่ภาคในขับเรือโดยสารผ่านหมู่บ้านสาวๆในหมู่บ้านต่างก็จับจ้องมองเขาด้วยสายตาหลงไหลแต่มีเพียงสองคนที่ภาคในมักจะหันไปมองกลับคือเมธาวดีและเมธาวลัย เมธาวดีพบภาคในครั้งแรกเมื่อเขามาสมัครงานเป็นคนขับเรือให้กับธุรกิจของพ่อเธอภาคในปรากฏตัวพร้อมรอยยิ้มที่สดใส และความมั่นใจในตัวเองเมธาวดีรู้สึกได้ถึงเสน่ห์บางอย่างในตัวเขาที่ทำให้เธอไม่สามารถละสายตาได้ภาคในคือภาพในฝันของเธอที่สอดคล้องกับความทะเยอทะยานของเธอเอง เธอจึงไม่ลังเลที่จะเข้าใกล้และแสดงความสนใจในตัวเขาอย่างชัดเจน ในทางกลับกันเมธาวลัยได้พบภาคในในวันหนึ่งที่เธอเดินไปเก็บดอกไม้ริมฝั่งแม่น้ำเธอสะดุดล้ม และทำดอกไม้หล่นกระจายภาคในที่บังเอิญเดินผ่านมาเห็นเข้าจึงเข้ามาช่วยเธอเก็บดอกไม้กลับคืนให้เมธาวลัยประทับใจกับความเอื้อเฟื้อและความสุภาพของภาคในเธอรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่ภาคในมอบให้และมันทำให้หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรงทุกครั้งที่ได้พบเขา ความรักที่ไม่สมดุล แม้ว่าทั้งเมธาวดีและเมธาวลัยจะรักภาคในอย่างสุดหัวใจแต่ความรักของพวกเธอก็ไม่สมดุลและเต็มไปด้วยความขัดแย้งเมธาวดีมั่นใจว่าภาคในสนใจในตัวเธอเช่นกันเพราะเขามักจะหันมาพูดคุย และใช้เวลาร่วมกับเธอเสมอขณะที่เมธาวลัยต้องทนมองภาพที่เธอไม่อยากเห็นนั่นคือภาคในที่อยู่เคียงข้างพี่สาวของเธอด้วยความสนิทสนมและห่วงใย ภาคในไม่ได้รู้ตัวเลยว่าการที่เขาปฏิบัติตัวกับเมธาวดีและเมธาวลัยด้วยท่าทีที่เหมือนกันนั้นกำลังสร้างบาดแผลในใจของทั้งคู่เมธาวลัยที่มีหัวใจอ่อนโยนกลับรู้สึกว่าเธอไม่มีทางสู้กับพี่สาวได้ขณะที่เมธาวดีคิดว่าตนเองเป็นฝ่ายที่ชนะใจภาคในแล้ว คืนหนึ่งขณะที่เมธาวดีและเมธาวลัยนั่งอยู่ริมแม่น้ำด้วยกันเธอสองคนไม่ได้พูดคุยกันเหมือนเคยเมธาวดีนั่งเงียบจ้องมองไปที่ท้องน้ำกว้างขณะที่เมธาวลัยกำลังคิดถึงภาคในเธอตัดสินใจพูดขึ้นมาเพื่อทำลายความเงียบ พี่เมธาเมธาวลัยเอ่ยเรียกพี่สาวด้วยเสียงแผ่วเบาเมธาวดีหันมามองเธอด้วยสายตาที่เย็นชา อะไรเมธาวดีตอบด้วยน้ำเสียงห้วนเธอไม่เคยชอบเวลาที่น้องสาวมาขัดจังหวะความคิดของเธอเมธาวลัยก้มหน้าลงเล็กน้อยรู้สึกว่าการสนทนานี้อาจไม่จบลงอย่างที่เธอต้องการ น้องน้องคิดว่าพี่ภากินเขาคงไม่ได้สนใจใครคนใดคนหนึ่งอย่างจริงจังหรอกค่ะเมธาวลัยพูดขึ้นเบาๆพยายามหาคำพูดที่ไม่ทำร้ายใจพี่สาวเมธาวดีหรี่ตาลงเล็กน้อยมองน้องสาวด้วยความสงสัย น้องคิดอะไรอยู่หรือว่าน้องเองก็เมธาวดีหยุดพูดและมองหน้าน้องสาวด้วยความตกใจแต่ความตกใจนั้นแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธอย่างรวดเร็ว น้องอยากได้ภาคในไปจากพี่ใช่ไหม เมธาวดีลุกขึ้นยืนและพูดด้วยเสียงแข็งเธอจ้องน้องสาวด้วยความเกลียดชังเมธาวลัยส่ายหน้าและพยายามอธิบาย ไม่ใช่นะครับพี่เมธาน้องไม่ได้คิดแบบนั้นเลยน้องแค่ แต่เมธาวดีไม่ฟังเธอหันหลังและเดินจากไปโดยไม่หันกลับมามองเมธาวลัยยืนอยู่คนเดียวริมแม่น้ำหัวใจของเธอถูกบีบคั้นด้วยความเสียใจที่ไม่สามารถอธิบายความรู้สึกของเธอได้ พายุในใจของเมธาวดีกำลังจะก่อตัวเป็นพายุแห่งความแค้นที่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้ คืนหนึ่งที่หมู่บ้านริมแม่น้ำเริ่มมืดลงบรรยากาศแห่งความเงียบสงัดกว้างขวางไปทั่วหลังจากที่เมธาวดีเดินออกจากการสนทนากับน้องสาวด้วยความโกรธเธอรู้สึกถึงความไม่สงบในใจของตนเองแต่ก็พยายามเก็บความรู้สึกนี้ไว้ในใจในขณะเดียวกันเมธาวลัยที่รู้สึกผิดหวังและเสียใจจากความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นจึงตัดสินใจที่จะไปเดินเล่นริมแม่น้ำเพื่อสงบจิตใจ การเดินเล่นของเมธาวลัยนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกเศร้าโศกแม่น้ำเจ้าพระยาในยามค่ำคืนดูเหมือนจะสะท้อนความรู้สึกของเธอออกมาน้ำในแม่น้ำกระเพื่อมเบิ่มเบาส่องประกายระยิบระยับจากแสงจันทร์ที่สาดส่องอยู่เหนือท้องฟ้าเมธาวลัยนั่งลงบนริมฝั่งและหลับตาลงพยายามปล่อยให้ความคิดของเธอหลุดลอยไปในลม ภาคในและความรักที่ไม่ได้พูด ภาคในเองกลับมาที่บ้านพักหลังจากเสร็จงานในค่ำคืนนี้เขารู้สึกถึงความเครียดที่มีอยู่ในอากาศแต่ก็ไม่สามารถจับจุดได้เขาหยิบจดหมายที่เมธาวดีเคยเขียนไว้ในวันก่อนที่เขาต้องเดินทางออกจากหมู่บ้านจดหมายมีเนื้อหาที่แสดงถึงความรักและความหวังของเมธาวดีในการมีชีวิตร่วมกันกับเขาเขาไม่แน่ใจว่าจะตอบสนองความรู้สึกของเมธาวดีอย่างไรเพราะเขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบความรักที่มาพร้อมกับความคาดหวังมากมาย คืนที่พายุเริ่มก่อตัว ในคืนนั้นพายุเริ่มก่อตัวที่ริมแม่น้ำแรงลมเริ่มพัดอย่างแรงและมีเสียงฟ้าร้องที่ดังกึกก้องภาพของท้องฟ้าที่มืดครึ้มและคลื่นน้ำที่ปั่นป่วนทำให้บรรยากาศรอบๆดูน่ากลัว เมธาวดีที่กลับมาที่บ้านเห็นท้องฟ้ากำลังเปลี่ยนสีเป็นสีดำเข้มเธอรู้สึกถึงความไม่สงบในใจของตนเองพายุที่ก่อตัวในท้องฟ้าดูเหมือนจะสะท้อนถึงพายุแห่งความแค้นในจิตใจของเธอเช่นกันเธอจ้องมองออกไปที่ท้องน้ำที่โกรธเกรี้ยวด้วยความรู้สึกที่ยากจะบรรยาย เหตุการณ์อาเพศ ในคืนนั้นเรือร่มที่เป็นสมบัติของครอบครัวเมธาวดีได้ออกจากท่าเรือเพื่อส่งผู้โดยสารไปยังหมู่บ้านฝั่งตรงข้ามแต่ด้วยความรุนแรงของพายุและคลื่นที่สูงมาก เรือลำนี้เกิดอุบัติเหตุถูกคลื่นใหญ่ซัดจนเรือเกือบจะล่มแต่โชคดีที่ผู้โดยสารทั้งหมดได้รับการช่วยเหลือ แต่ในเหตุการณ์อาเพศนั้นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นเมธาวดีที่กำลังอยู่ในเรือร่มเห็นวิญญาณของกวางวิญญาณที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความแค้นปรากฏตัวขึ้นอยู่ที่หัวเรือการปรากฏตัวของวิญญาณนั้นเต็มไปด้วยพลังแห่งความแค้นและรอคอยการแก้แค้น คำสาปและการจากไป เหตุการณ์ในคืนนั้นทำให้ทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกถึงความอาถรรพ์และความน่ากลัวของพายุเมธาวดีที่กลับบ้านรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเธอเธอรู้สึกว่าความแค้นที่อยู่ในใจของเธอและวิญญาณที่ติดตามเธอไม่สามารถปล่อยให้เธออยู่ในความสงบสุขได้อีกต่อไป วันถัดมาหลังจากเหตุการณ์อาเพศเมธาวดีเริ่มมีอาการที่ผิดปกติ และกลายเป็นคนที่มีความรู้สึกโกรธและไม่สงบมากขึ้น เธอรู้สึกถึงวิญญาณที่สิงอยู่ในตัวเธอทำให้เธอเริ่มต้องเผชิญกับการดิ้นรน ในจิตใจของตนเองและเริ่มแสดงพฤติกรรมที่แปลกประหลาดไปจากเดิม ภาคในและเมธาวลัยต่างก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในเมธาวดีแต่ไม่สามารถเข้าใจเหตุผลที่แท้จริงได้ภาคในรู้สึกถึงความผิดปกติในอากาศและพยายามที่จะเข้ามาช่วยเมธาวดีแต่ก็ไม่สามารถเข้าถึงจิตใจที่เต็มไปด้วยความแค้นและความเศร้าของเธอได้ ในขณะที่เมธาวลัยยังคงรู้สึกถึงความรักที่ซับซ้อนที่มีต่อภาคในเธอรู้สึกถึงความเสียใจและความเจ็บปวด จากความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นความรักของเธอที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ทำให้เธอรู้สึกว่านี่คือการทดสอบที่หนักหนาสำหรับชีวิตของเธอ คืนแห่งพายุและเหตุการณ์อาเพศได้ทิ้งร่องรอยของความแค้นและความเศร้าให้กับทุกคนในหมู่บ้านเมธาวดีต้องเผชิญกับการสะกดวิญญาณที่ติดตามเธอขณะที่เมธาวลัยและภาคในต่างก็มีบทบาทสำคัญในการช่วยกันหาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไรเมื่อความรักและความแค้นต้องมาพบกันติดตามตอนถัดไปเพื่อค้นหาคำตอบในเสียงลมหวนของกวางที่เต็มไปด้วยความลึกลับและการผจญภัย เช้าวันใหม่ในหมู่บ้านเริ่มขึ้นด้วยความเงียบสงัดบรรยากาศที่เคยสดใสกลับมีความหม่นหมอง และเยือกเย็นเมธาวดีเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดที่อยู่ในตัวเธอตั้งแต่อุบัติเหตุพายุเธอพบว่าเธอมีประสบการณ์ที่แตกต่างไปจากเดิม โดยเฉพาะเมื่อเสียงลมเริ่มพัดมากระทบหูเธอเสียงกระซิบที่เป็นปริศนาและอำพรางการเชื่อมต่อกับโลกวิญญาณทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ การสะกดวิญญาณและการเริ่มต้นค้นหา เมธาวดีตัดสินใจเดินทางไปหาท่านอาจารย์ลักษณ์ผู้เป็นนักบวชที่มีความรู้เกี่ยวกับวิญญาณและพิธีกรรมโบราณท่านอาจารย์ลักษณ์อาศัยอยู่ที่วัดเล็กๆบนยอดเขาที่ห่างไกลจากหมู่บ้านเมธาวดีหวังว่า ท่านอาจารย์ลักษณ์จะสามารถให้คำแนะนำและช่วยให้เธอเข้าใจความรู้สึกที่ประหลาดนี้ได้ ในระหว่างที่เธอเดินทางขึ้นเขาเมธาวดีรู้สึกถึงการถูกเฝ้าติดตามจากบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถมองเห็นได้กลิ่นอายของความแค้นยังคงปกคลุมรอบๆตัวเธอทำให้เธอรู้สึกถึงความกดดันและความหนักหน่วงในใจ การพบกับอาจารย์ลักษณ์ เมธาวดีมาถึงวัดและพบกับอาจารย์ลักษณ์ผู้มีรูปลักษณ์เคร่งขรึม และรอบรู้ในศาสตร์เกี่ยวกับวิญญาณท่านอาจารย์ลักษณ์รู้ทันทีถึงปัญหาที่เมธาวดีเผชิญอยู่และเริ่มทำพิธีเพื่อสะกดวิญญาณและตรวจสอบสถานการณ์ ความโกรธแค้นของวิญญาณที่ติดตามเจ้าไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย อาจารย์ลักษณ์กล่าวขณะทำพิธี มันมีความเจ็บปวดและความเครียดแค้นที่ลึกซึ้งพลังของมันสามารถกระทบต่อชีวิตของเจ้าและคนรอบข้างได้การค้นพบความลับ ในระหว่างพิธีเมธาวดีเริ่มเห็นภาพบางอย่างในความฝันภาพของวิญญาณที่หลอกหลอนและความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเธอและเมธาวลัยภาพของความรักที่ถูกขัดขวางและการกระทำ ที่นำไปสู่ความแค้นเธอเริ่มเข้าใจว่าความรักที่เธอมีต่อภาคในและความขัดแย้งกับเมธาวลัยเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้วิญญาณของเธอถูกดึงดูดเข้ามาในความแค้น การทบทวนความสัมพันธ์ เมธาวดีตัดสินใจกลับไปที่หมู่บ้าน และเริ่มทำการทบทวนความสัมพันธ์ที่เคยมีระหว่างเธอและเมธาวลัยในใจของเธอเริ่มรู้สึกถึงความผิดพลาดที่ทำให้เกิดความขัดแย้งเธอเริ่มรู้ว่าความรักที่มีต่อภาคินัยและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้ทำลายชีวิตของเธอและทำให้เกิดการพัฒนาในความขัดแย้ง การแก้ไขและความหวัง เมธาวดีและเมธาวลัยพบกันอีกครั้งที่ริมแม่น้ำความตึงเครียดที่เคยมีระหว่างพวกเธอลดลงเมื่อต่างคนต่างเริ่มเปิดใจและยอมรับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น ในที่สุดทั้งคู่เริ่มมีความเข้าใจและเห็นความสำคัญของการร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แต่เราสามารถเริ่มต้นใหม่และพยายามแก้ไขความผิดพลาดเมธาวดีกล่าวด้วยความเชื่อมั่น ในตอนนี้ความตึงเครียดที่เคยมีระหว่างเมธาวดีและเมธาวลัยเริ่มบรรเทาลงขณะที่พวกเธอเริ่มมีการพูดคุยและเข้าใจซึ่งกันและกันการค้นพบความลับเกี่ยวกับวิญญาณและความรักที่ผิดพลาดนำมาซึ่งความหวังในการแก้ไขปัญหาและการบรรเทาความแค้นอ เรื่องราวของพวกเขาจะดำเนินไปอย่างไรการร่วมมือกันระหว่างเมธาวดีและเมธาวลัยจะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นและทำให้ความสงบสุขกลับคืนมาสู่หมู่บ้านได้หรือไม่ติดตามตอนถัดไปเพื่อค้นพบคำตอบในเสียงลมหวนของกวาง คืนหนึ่งหลังจากการพบกันที่ริมแม่น้ำเมธาวดีและเมธาวลัยกลับมาที่บ้านเพื่อเตรียมการสำหรับการพิธีบูชาวิญญาณที่กำลังจะมาถึงท่านอาจารย์ลักษณ์ได้แนะนำให้พวกเธอทำพิธีเพื่อขอความช่วยเหลือจากวิญญาณที่ยังเฝ้าติดตามและแก้ไขคำสาปที่เกี่ยวข้อง การเตรียมพิธี เมธาวดีและเมธาวลัยเตรียมสถานที่สำหรับพิธีโดยการจัดเตรียมเครื่องบูชาและขอพรที่จะช่วยในการปลดปล่อยวิญญาณที่ยังคงอยู่ในภาวะทุกข์ทรมานภาคในได้ทราบถึงพิธีนี้และตัดสินใจที่จะเข้าร่วมเพื่อช่วยเหลือในใจของเขามีความรู้สึกผสมปนเปกันระหว่างความรักและความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้น เราจะทำสิ่งนี้ด้วยกันภาคในกล่าวกับเมธาวดีและเมธาวลัยเพื่อให้เราทุกคนสามารถปลดปล่อยจากความทุกข์และเริ่มต้นใหม่ พิธีบูชาวิญญาณ คืนที่พิธีเริ่มต้นเมธาวดีเมธาวลัยและภาคในมารวมตัวกันที่ศาลเจ้าเล็กๆใกล้แม่น้ำพวกเขาทำพิธีด้วยความเคารพและมุ่งมั่นในการขอความช่วยเหลือจากวิญญาณผู้ร่วมพิธีตั้งใจให้คำสาบานในการทำความดีและแสดงความสำนึกผิดต่อความผิดที่เกิดขึ้น ท่ามกลางพิธีมีลมเย็นที่พัดผ่านมาและเงามืดที่สะท้อนจากแสงเทียนเริ่มแสดงถึงภาพของวิญญาณที่กำลังรอการปลดปล่อยเมธาวดีรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับวิญญาณที่อยู่ในความทุกข์และความรู้สึกที่เธอมีเริ่มเปลี่ยนเป็นความสงสารและความเข้าใจ การเผชิญหน้ากับวิญญาณ ขณะที่พิธีดำเนินไปวิญญาณของเมธาวดีเริ่มปรากฏตัวในรูปแบบของความมืดและเงามันเริ่มพูดคุยกับเมธาวดีผ่านการสื่อสารทางจิตวิญญาณนั้นบรรยายถึงความแค้นที่มีมาตั้งแต่อดีตและความรู้สึกของความถูกทอดทิ้งที่ทำให้มันไม่สามารถไปสู่ความสงบสุขได้ ความแค้นของข้าไม่ได้มาจากความรักเท่านั้น แต่มาจากความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นวิญญาณกล่าวข้าต้องการให้ความจริงได้รับการเปิดเผยและความเจ็บปวดที่ข้ารู้ต้องได้รับการบรรเทา การเปิดเผยความจริง การพูดคุยกับวิญญาณทำให้เมธาวดีและเมธาวลัยรู้สึกถึงความเจ็บปวดและความทุกข์ของวิญญาณที่เกิดขึ้นในที่สุดเมธาวดีเริ่มเข้าใจว่าความรักที่ผิดพลาดและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงผลที่ตามมาจากความไม่รู้และการเข้าใจผิด เราจะทำสิ่งที่ถูกต้องและเปิดเผยความจริงเมธาวดีพูดอย่างมั่นใจเราจะขอให้วิญญาณได้พักผ่อนอย่างสงบและแสดงความจริงเพื่อที่เราจะสามารถปลดปล่อยจากความทุกข์ที่เกิดขึ้น การปลดปล่อยและความสงบ หลังจากพิธีเสร็จสิ้นวิญญาณของเมธาวดีรู้สึกถึงความสงบ และความสบายใจ ที่ได้รับการปลดปล่อยความรู้สึกของความแค้นและความเจ็บปวดค่อยๆจางหายไปทำให้วิญญาณสามารถเดินทางไปสู่โลก หลังความตายอย่างสงบ เมธาวดีและเมธาวลัยรู้สึกถึงความโล่งใจและความสงบใจหลังจากการพิธีพวกเธอเริ่มเข้าใจถึงการให้อภัยและความสำคัญของการยอมรับความผิดพลาดและแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น การพิธีบูชาวิญญาณที่สำเร็จทำให้ความสงบกลับมาสู่หมู่บ้านและชีวิตของทุกคนเมธาวดีและเมธาวลัยได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการให้อภัยและการร่วมมือกันในการแก้ไขความผิดพลาดในขณะที่ภาคในเริ่มเข้าใจถึงความรักที่แท้จริงและความสำคัญของการทำสิ่งที่ถูกต้อง เรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไรเมื่อทุกคนเริ่มมองไปข้างหน้าและทำให้ชีวิตของพวกเขากลับมาเป็นปกติติดตามตอนถัดไปเพื่อค้นพบความเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นใหม่ในเสียงลมหวนของกวาง หลังจากพิธีบูชาวิญญาณที่ประสบความสำเร็จเมธาวดีเมธาวลัยและภาคในกลับมาที่หมู่บ้านพร้อมกับความรู้สึกของความสงบ และความหวังใหม่หมู่บ้านเริ่มกลับสู่ความสงบสุขที่เคยมีแต่ความรู้สึกของความผิดพลาดและการบรรเทาความทุกข์ยังคงอยู่ในใจของพวกเขา การสร้างอนาคตใหม่ เมธาวดีและเมธาวลัยเริ่มทำงานร่วมกันเพื่อปรับปรุงสถานการณ์ในหมู่บ้าน พวกเธอร่วมมือกันในการฟื้นฟูสิ่งที่เสียหายจากพายุและทำงานเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบพวกเขามีความตั้งใจที่จะใช้ประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ในการพัฒนาหมู่บ้านให้ดีขึ้น ภาคในเริ่มทำงานร่วมกับเมธาวดีในการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมความเข้าใจและการยอมรับระหว่างชาวบ้านเขาช่วยในการสร้างกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ และการรักษาความสมดุลของสิ่งแวดล้อม การเปิดเผยความจริง ในขณะที่พวกเขากำลังฟื้นฟูหมู่บ้านเมธาวดี และเมธาวลัยเริ่มเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับความขัดแย้ง และความผิดพลาดในอดีตให้กับชาวบ้านพวกเขาเล่าเรื่องราวของวิญญาณที่เคยหลอกหลอน และความสำคัญของการให้อภัย และการทำสิ่งที่ถูกต้อง ชาวบ้านเริ่มเข้าใจถึงความหมายของการยอมรับความผิดพลาด และการเรียนรู้จากประสบการณ์พวกเขาเริ่มร่วมมือกันในการสร้างความเข้าใจและการสนับสนุน ซึ่งกันและกัน การเริ่มต้นใหม่ เมื่อเวลาผ่านไปหมู่บ้าน เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งความรัก และความร่วมมือที่เกิดขึ้นระหว่างเมธาวดีเมธาวลัย และภาคในทำให้พวกเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างแข็งแกร่ง เมธาวดีและเมธาวลัยต่างก็ได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของการให้อภัย และการร่วมมือในการสร้างอนาคตที่ดีกว่าภาคในกลายเป็นส่วนสำคัญของชุมชน และมีบทบาทในการส่งเสริมการศึกษา และการพัฒนาในหมู่บ้าน การบรรลุเป้าหมาย ในช่วงเวลาที่แสงสว่างเริ่มส่องสว่างอีกครั้งพวกเขาทั้งสามได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงคือการสนับสนุน และการเข้าใจซึ่งกันและกันเมื่อความเข้าใจและความร่วมมือเกิดขึ้นทุกสิ่งที่เคยขัดขวางและสร้างความเจ็บปวดได้ถูกปลดปล่อยไป ความสงบสุขและความหวังใหม่กลับมาสู่หมู่บ้าน พวกเขาทั้งสามได้ทำให้ทุกคนรู้ถึงความสำคัญของการยอมรับความผิดพลาดและการทำสิ่งที่ถูกต้อง เรื่องราวของเมธาวดีเมธาวลัยและภาคในได้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการให้อภัย การร่วมมือ และการเรียนรู้จากความผิดพลาดแม้จะมีการขัดแย้งและความเจ็บปวด ในอดีตแต่การทำงานร่วมกันและความเข้าใจสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง และสร้างอนาคตที่ดีขึ้น เมื่อทุกสิ่งกลับมาสู่สภาพปกติหมู่บ้านและชีวิตของทุกคน เริ่มเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขารู้ถึงคุณค่าของการเป็นคนดีและการทำสิ่งที่ถูกต้อง